เท้าพวกนั้นใหญ่ยักษ์มาก เจ้ากาบคุณรู้ไหมว่านี่คือไดโนเสาร์อะไร
ผมคิดว่านี่ เจ้าไดโนเสาร์คอยาว
ฮ่าฮ่าเจ้ากราฟตอบถูกหรือไม่ เราไปดูกัน
โลกนี้น่าอัศจรรย์จัง
เรามาเรียนรู้ต่อเถอะ
แท็บเล็ตอัจฉริยะ เปิดใช้งาน
ขาหลังที่แข็งแรง ขาหน้าที่แข็งแรง ตัวใหญ่ราวภูเขา คอยาว แบรคิโอซอรัส แบรคิโอซอรัสมีชีวิตอยู่เมื่อ 150 ล้านปีก่อน ในช่วงยุคจูราสสิก มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่ใหญ่ยักษ์มาก
ใหญ่เหรอ ใหญ่ยังไง
แบรคิโอซอรัสยาว 25 เมตร และมันสูงตั้ง 15 เมตร
15 เมตรเหรอ นั่นสูงไหม
คุณรู้ไหมว่าอะไรที่สูงเท่ากับแบรคิโอซอรัสด้วยความสูง 15 เมตร ก คน ขอ รถเมล์ คอ ตึก 4 ชั้น ถูกต้อง
คุณตอบถูก
เรามาดูแบรคิโอซอรัสสูงแค่ไหนกัน นี่คือแบรคิโอซอรัส นี่คือตึก 4 ชั้น นี่คือรถเมล์ นี่คือคน
โอ้โห แบรคิโอซอรัสตัวสูงจัง
อย่างที่เห็นแบรคิโอซอรัสเทียบกับคนแล้วอย่างกับภูเขาเลยทีเดียว มันสามารถเหยียดคอของมันไปกินใบไม้บนต้นไม้ได้อย่างง่ายดาย รู้หรือไม่แบรคิโอซอรัสกลืนอาหารโดยไม่เคี้ยว
เคี้ยวอาหารก่อนจะกลืน แบรคิโอซอรัสจะปวดท้องไหม ถ้ากลืนอาหารลงไปตรงๆเลย
แต่ไม่ต้องกังวลไป มันมีโครงสร้างร่างกายต่างกับมนุษย์ มันสามารถกินหินเพื่อช่วยในการย่อยอาหารได้
หินเหรอ
ถูกต้อง เรามาว่ามันย่อยอาหารยังไงกัน ลากหินมา และช่วยแบรคิโอซอรัสบดใบไม้ในท้องของมัน หินที่แบรคิโอซอรัสกลืน ถูกเรียกว่ากรวดในกระเพาะ พวกมันสามารถช่วยบดและย่อยอาหารได้ เจ้าไดโนเสาร์ได้ย่อยอาหารแล้ว ขอบคุณนะ เจ้ากราฟนายได้เรียนรู้อะไรในส่วนนี้บ้างแล้ว
โอ้ แบรคิโอซอรัสตัวค่อนข้างสูง มันมีคอยาว และมันสามารถกินหินเพื่อช่วยในการย่อยอาหารได้
คุณตอบถูก เราไปกันต่อเถอะ
เรามาซ่อมแบบจำลองไดโนเสาร์กันเถอะ กาบกาบกาบ
เด็กๆ คุณเข้าใจไหม เรามาดูกันแบรคิโอซอรัส แบรคิโอซอรัส แบรคิโอซอรัส แบรคิโอซอรัสชอบกินอะไรนะ นายตอบถูก แบรคิโอซอรัสชอบกินหญ้า แบรคิโอซอรัสมีหงอนบนหัวของมัน แบรคิโอซอรัสมีหลังลาดเอียง แบรคิโอซอรัสมีขาหน้าที่แข็งแรง คุณจบคอร์สแล้ว เยี่ยมมาก